สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องเอ่อ Chat GPT ที่ฮิตฮิตกันเนี่ยนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วในชีวิตประจำวันเนี่ยมันช่วยอะไรเราได้บ้าง แล้วมันมีข้อจำกัดตรงไหน เราจะลองดูจากตัวอย่างจริง ๆ ห้า เคสจากวิดีโอ YouTube ของช่อง Tony K สองพันเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ เป้าหมายเราก็คือเอ่ออยากจะสกัดมาให้เห็นภาพชัดๆ ว่ามันเก่งแค่ไหน แล้วเราควรจะใช้มันยังไงดี เริ่มกันเลยนะครับ จุดแรกที่ผมว่าน่าสนใจมากจากในคลิปคือ เทคนิคการกำหนดบทบาทให้มัน เช่นบอกไปเลยว่า คุณคือเทรนเนอร์ฟิตเนสประสบการณ์ สิบ ปีเอ่อรู้สึกว่าแบบนี้มันจะได้คำตอบที่ตรงขึ้นเยอะเลย
ใช่เลยค่ะ การกำหนดบทบาทหรือที่เรียกว่า assigning roles เนี่ย มันเหมือนเราช่วย เอ ไอ โฟกัสค่ะ คือให้มันไปดึงข้อมูลที่เกี่ยวกับบทบาทนั้นๆ ออกมาใช้ ทำให้ภาษาแนวคิดมันก็จะออกมาคล้ายๆ ผู้เชี่ยวชาญด้านนั้น
อ๋อ เหมือนจูนคลื่นให้ตรงกัน
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่มันก็ยังเป็นการจำลองความเชี่ยวชาญนะคะ ไม่ใช่ว่ามันเข้าใจจริง ๆ เหมือนคน
ครับครับ พอพูดถึงฟิตเนส ในคลิปมีตัวอย่างน่าสนใจเลย คือมีคนถามว่าอยากเพิ่มน้ำหนัก สิบ กิโลในเดือนเดียว ซึ่งฟังดูก็โหดไปหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้ว Chat GPT ก็ไม่แนะนำด้วยนะคะ มันบอกว่าเอ่อเป้าหมายนี้อาจจะอันตรายไป ควรจะค่อยเป็นค่อยไปมากกว่า
อ้าว จริงดิ มันเบรกให้เลยเหรอ
ค่ะ ตรงนี้มันน่าสนใจว่า เอ ไอ มันมีการประเมินความเสี่ยงด้านสุขภาพด้วย ไม่ใช่แค่ทำตามสั่ง มันเลือกให้คำแนะนำที่ปลอดภัยกว่า อย่างเช่น เป้าหมายที่เอ่อสมเหตุสมผลหน่อย การออกกำลังกายแบบไหนดี หรือหลักโภชนาการคร่าวๆ อ๋อ เราก็ยังย้ำด้วยนะคะว่าควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญตัวจริงอยู่ดี
อืม ก็ยังรู้ตัวนะว่าตัวเองเป็น เอ ไอ
ค่ะ รู้ขอบเขตตัวเองระดับหนึ่ง
แล้วถ้าเป็นเรื่องที่ซับซ้อนขึ้น อย่างเรื่องความสัมพันธ์ล่ะครับ ในคลิปยกตัวอย่าง แฟนน้อยใจว่าเราบ้างานเกินไป
อือฮึ
เอ ไอ มันแนะนำยังไงบ้างครับ
มันก็แนะนำดีนะคะ คือเน้นให้สื่อสาร เปิดใจคุยกัน บอกเหตุผลของเราไป เช่น เราทำงานหนักเพื่ออนาคตนะ แล้วก็ต้องรับฟังความคิดเห็นของแฟนด้วย แล้วค่อยหาทางแก้ปัญหาร่วมกัน
อืม ก็เป็นหลักการพื้นฐานของการแก้ปัญหาความสัมพันธ์เลยเนาะ
เข้าอกเข้าใจ แต่มันก็มาจากกระบวนผลข้อมูลค่ะ มันไม่ได้มีความรู้สึกหรือประสบการณ์จริง ๆ เหมือนคนเรา บางทีการกำหนดบทบาทให้มัน เช่น คุณคือนักให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์ ก็อาจจะช่วยให้ได้มุมมองที่ลึกซึ้งเข้าไปอีกก็ได้นะคะ
เข้าใจครับ ทีนี้เปลี่ยนมาเรื่องเงินเงินทองทองบ้าง มีคนถามหาการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี
โอ้โห สูงมาก
อันนี้ เอ ไอ ก็ยังคอนเซปต์เดิมเลย คือเตือนก่อนเรื่องความเสี่ยง
ใช่ค่ะ มันให้ทางเลือกนะ เช่น หุ้นคริปโต หรือไปทำธุรกิจส่วนตัว แต่ก็จะย้ำเสมอว่า ผลตอบแทนสูง มันก็มาพร้อมความเสี่ยงสูงนะ อันนี้ก็แสดงว่ามันถูกออกแบบมาให้ระวัง ไม่ใช่เชียร์ให้เป็นลงทุนสิ่งเสี่ยงโดยไม่เตือน ซึ่งก็สมเหตุสมผลดีค่ะสำหรับเครื่องมือที่ใครๆก็เข้าถึงได้
ครับ มาถึงเคสธุรกิจร้านกาแฟ อันนี้ยิ่งเห็นภาพชัดเลย ตอนให้ช่วยคำนวณต้นทุน พวกค่านม ค่ากาแฟ แพคเกจจิ้ง ค่าเช่า หรือคำนวณว่าต้องขายกี่แก้วถึงจะได้กำไรตามเป้า อันนี้ เอ ไอ ทำได้ดีเลยนะ ละเอียดใช้ได้เลย
อืมทำได้ดีเลยเรื่องคำนวณ
แต่พอเจอคำถามตัดสินใจว่า ถ้าเป็นคุณจะทำธุรกิจนี้ไหม
อ่าฮะ
มันไม่ยอมตอบตรงๆ บอกว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคลซะงั้น
นี่แหละค่ะ ข้อจำกัดสำคัญเลย คือ เอ ไอ ถูกออกแบบมาให้เป็นผู้ให้ข้อมูล ไม่ใช่คนตัดสินใจแทน มันไม่มีความฝันหรือความพร้อมส่วนตัวแบบมนุษย์เรา
อ๋อ
แต่ที่น่าทึ่งคือ พอคนในคลิปเขาลองเปลี่ยนคำถามนิดหน่อย เป็นเชิงสมมุติว่า สมมุติว่าคุณคือคนที่มีความฝันอยากเปิดร้านกาแฟมากๆ คุณจะทำไหม คราวนี้ เอ ไอ ยอมตอบในบทบาทนั้นค่ะ โดยอ้างอิงปัจจัยที่ควรพิจารณา เช่น ความชอบ ความพร้อมทางการเงิน
โอ้โห เทคนิคกำหนดบทบาทนี่มันช่วยปลดล็อกคำตอบได้เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ค่ะ มีประโยชน์มาก
ตัวอย่างสุดท้ายครับ เรื่องจัดตารางงานในชีวิตประจำวัน มีทั้งงานประจำ งานยาก งานครีเอทีฟ งานจิปาถะ ปนๆกันไป
ค่ะ
เอ ไอ ก็ช่วยจัดลำดับให้ได้เหมือนกัน
ค่ะ มันก็แนะนำโดยใช้หลักการทั่วไปนะคะ อย่างเช่น ให้ทำงานยากตอนเช้าที่ยังมีพลังเยอะๆ ส่วนงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ก็เก็บไว้ทำช่วงที่สมองเราเลื่อนไหล ซึ่งก็มีเหตุผลรองรับดีค่ะว่า เคลียร์งานยากตอนสมองปลอดโปร่งมันจะดีกว่า แล้วทำสิ่งที่ชอบตอนอารมณ์ดีๆ มันก็มีความสุขกว่าอะไรแบบนั้น
อืม ก็เป็นคำแนะนำที่เบสิกแต่ก็ใช้ได้จริง
ใช่ค่ะ มาจากการประมวลผลข้อมูลเรื่อง productivity เยอะๆ นั่นแหละค่ะ แต่ก็ยังเป็นคำแนะนำแบบกว้าง
นอกจากนี้ในคลิปยังมีเทคนิคเสริมเล็ก ๆ น้อย ๆ ด้วยนะครับ เช่น สั่งให้สรุปเป็นตารางให้หน่อย ทำให้ดูข้อมูลง่ายขึ้น
ๆอ๋อใช่ๆ อันนี้ดีมาก
หรือถามตบท้ายว่ามีอย่างอื่นแนะนำอีกไหม เพื่อให้มันให้ข้อมูลเพิ่ม
ค่ะ เป็นการกระตุ้นให้มันคิดต่อ โดยรวมแล้วนะคะ แหล่งข้อมูลเนี้ยเขาสรุปได้น่าสนใจว่า Chat GPT เนี่ยมันเหมือนเป็นที่ปรึกษาเบื้องต้น คือช่วยจุดประกายไอเดีย หรือวางโครงร่างคร่าวๆ ให้เราได้ดีเลย แต่เราก็ยังต้องใช้สามัญสำนึกหรือ common sense ของเราเองตัดสินใจอยู่ดี
ใช่เลย เพราะ เอ ไอ มันยังขาดตรงนี้ มันไม่มีประสบการณ์ชีวิตจริง ๆ ไม่เข้าใจบริบทสังคม วัฒนธรรม หรือเรื่องทางกายภาพจริง ๆ การทำงานของมันคือการจับคู่รูปแบบในข้อมูลเท่านั้นเองครับ
อืม ชัดเจนเลยครับ ข้อมูลจาก เอ ไอ ก็ควรเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการตัดสินใจของเรา สรุปจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะคะ Chat GPT นี่เป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มากจริง ๆ นะครับ ช่วยให้ข้อมูลให้ไอเดียได้หลาย ๆ เลย ถ้าเรารู้จักถามคำถามที่ฉลาดฉลาดกำหนดบทบาทให้มันชัดเจน และมองว่ามันเป็นผู้ช่วย ไม่ใช่คนที่จะมาตัดสินใจแทนเราทุกอย่าง
ใช่เลยครับ และนั่นก็นำไปสู่คำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะครับว่า ในขณะที่เรามี เอ ไอ ที่เก่งขึ้นเรื่อยๆ ในการจัดระเบียบข้อมูล หรือแม้แต่จำลองความเชี่ยวชาญได้เนี่ย การที่เราพึ่งพามันมากขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ มันอาจจะส่งผลกระทบต่อทักษะการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา หรือการตัดสินใจด้วยตัวเองของเรา ในระยะยาวยังไงบ้าง อันนี้น่าคิดต่อครับ